สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมบอล BONMECOM2 นะฮะ วันนี้พาทุกคนมาประกอบคอมกันอีกแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเฉียดเฉียดแสนเลยนะสำหรับเครื่องนี้ที่เราจะพาทุกคนมาประกอบกันนะฮะ เอา i9 ไหม i9 เอ้ยถ้ากล่องนี้ก็ไม่ใช่ i9 แล้วดิ การ์ดจอดีกว่าเอาการ์ดจอดีกว่าโอ้เห็นนี้แล้ว โอ้ตายแล้ว เป็นไง สวยไหม เดี๋ยวไปดูช่างประกอบกันนะครับ ออกมาเป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมบอล BONMECOM2 นะฮะ วันนี้พาทุกคนมาประกอบคอมกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้สำหรับคนที่มีงบเยอะหน่อย เรียกได้ว่าเฉียดเฉียดแสนเลยนะสำหรับเครื่องนี้ที่เราจะพาทุกคนมาประกอบกันนะฮะใครที่กำลังหาคอมงบประมาณนี้อยู่ก็อาจจะดูเป็นแนวทางได้สำหรับงบที่ใกล้เคียงกับที่ตัวเองตั้งไว้ว่าเฮ้ยถ้างบประมาณนี้มันจะได้อะไรกันบ้างนะครับราคาเครื่องนี้นะฮะต้องบอกว่ามันอยู่ที่ราคา 80,000 บวกลบก็ได้ทำไมถึงว่าอย่างนั้นมันเป็นเพราะตัวนี้เครื่องนี้ราคาจะอยู่ที่ตามปกคลิปก็คือ 84,990 บาทนะครับที่รวมตัว Windows 11 Pro ไปด้วยนะครับในราคา 5,990 ที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเข้ามานะฮะก็ราคารวม Windows ตัวนี้ก็จะอยู่ 84990 ซึ่งราคาเนี้ยค่อนข้างสูงอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าคอมราคา 80,000 จะได้อะไรบ้างแล้วพูดกลางๆเนาะอยู่ที่ 80,000 อ่ะ CPU เอา i9 ไหม i9 เอ้ยถ้ากล่องนี้ก็ไม่ใช่ i9 แล้วดิการ์ดจอดีกว่าเอาการ์ดจอดีกว่าโอ้เห็นนี้แล้วโอ้ตายแล้วนี่คือการ์ดจอที่กล่องสวยที่สุดสำหรับการ์ดจอจากแบรนด์ GALAX นะครับตัวนี้เป็น GALAX RTX 4070 Ti Super OC 16 GB ครับเรียกได้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวน้องๆของ 4080 เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่า 4080 แล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วเพราะว่ามันจะโดดเป็น 4080 Super เลยนะครับก็รองลงมาก็คือตัวนี้ซึ่งความแรงก็อาจจะต่างกันไม่ได้มากนักราคาก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่งบแล้วก็ความต้องการของแต่ละคนไปเลยนะครับแล้วก็ขนาดตัวเนี่ยเรียกได้ว่า 4070 Ti Super เนี่ยไม่แพ้กันเลยนะหมายถึงแบบไซส์ของการ์ดจอใหญ่ไม่แพ้กับ 4080 เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะสวยอย่างที่โม้หรือเปล่า CPU i7 ตัวนี้เป็น i7 14 700 20 core 28 thread ครับตัวนี้นะฮะก็มันสามารถประกอบได้ตั้งแต่ 40,000 50,000 หรือ 30,000 ก็ได้แต่ว่า 30,000 กว่าบาทก็ขึ้นอยู่ว่าจะได้การ์ดจออะไรนะ CPU ไปแล้วแล้วก็จะมีตัวบอร์ดนะครับบอร์ดตัวนี้อาจจะเห็นกันบ่อยนะเห็นกันจนเบื่อเลยแหละกับ B760M ASUS Prime นะครับเป็นตัว Wi-Fi Bluetooth นะครับ รุ่นนี้จะมีทั้ง DDR4 แล้วก็ DDR5 ที่หน้าตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะแต่ต่างกันแค่รองรับ DDR4 หรือ DDR5 นะฮะตัวนี้เป็น DDR5 แล้วถ้าสเปคแบบนี้ถ้า DDR4 ก็เครียดนะเพราะราคาจริงๆมันต่างกันไม่ได้เยอะเลยสำหรับตัวบอร์ดเนี่ยต่างกันแค่ 200-300 เองหลักๆมันจะไปแพงต่างกันที่แรมที่ต่างกันเป็นพันนะครับสำหรับตัวแรมต่อมา Storage แล้วกันตัวนี้เป็นหน่วยความจำนะครับของเครื่องก็คือเป็น Storage ชนิด M.2 NVMe จากแบรนด์ ZADAK นะครับความจุ2 เทราไบต์เลยอะแล้ว read speed เขาสูงมากตัวนี้ read อยู่ที่ 7,400 write 7,000 เลยนะครับประกันศูนย์5 ปีเต็มจากแบรนด์ ZADAK แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่นะตัวเนี้ยเรียกได้ว่าไม่เคลมเลย แรมตัวนี้ก็น่าจะเห็นกันบ่อยเนาะตัวนี้เป็น Corsair เป็น Corsair Vengeance RGB DDR5 RGB สีขาวนะครับ DDR5 bus 5,600 32 กิกเป็น Dual Channel 16x2 จากแบรนด์ Corsair ก็ใน 1 กล่องจะมี 2 ตัวแรมสีขาวสวยมากแล้วก็เป็น RGB ด้วยต่อมา Power ตัวนี้ก็หลังๆนี้ก็จะเห็นบ่อยนะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Cooler Master 850 วัตต์ 80 Plus Gold นะครับซึ่งเป็นตัวที่รองรับ ATX 3.0 PCIe Gen 5 ก็คือสายไฟเลี้ยงการ์ดจอที่เป็นตัวรุ่นใหม่พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวสายที่เป็นไฟเลี้ยงการ์ดจอถ้าใช้การ์ดจอที่เป็น 4070 Ti ขึ้นไปนะแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็น Ti Super ขึ้นไปแล้วเพราะว่า Ti เลิกผลิตแล้วนะฮะก็คือสำหรับตัว Ti Super ขึ้นไปนะครับ Ti Super 80 Super 4090 นะครับจะเป็นตัวสายไฟเลี้ยง ATX 3.0 PCIe Gen 5 ซึ่งจ่ายไฟสูงถึง 600 วัตต์ในสายเส้นเดียวนะครับซึ่งรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นใหม่เนี่ยบางตัวเขาทำมาไม่ได้รองรับสายตัวเนี้ยก็คือตัวการ์ดจอเขาจะมีสายแปลงมาให้แต่ว่าตัวเนี้ยเขาทำมารองรับแล้วแล้วก็มีหลายยี่ห้อนะไม่ใช่แค่ cooler นะก็ Thermal หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีทำมารองรับสายตัวนี้แล้วสำหรับสายที่ต่อตรงมาจาก power เองเลยโดยที่ไม่ต้องใช้สายแปลงแต่ราคาก็จะสูงขึ้นมาประมาณนึงเลยนะครับแต่ว่าข้อดีคือเราไม่ต้องใช้สายแปลงเป็นสายที่มาจาก power เลยแล้วก็เป็นสายเส้นเดียวมาเลยอันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ 4070 Ti Super ขึ้นไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็รองรับ 4080 ได้เลยสบายนะครับ Power แล้วก็มีชุดน้ำนะครับตัวนี้ก็ชุดน้ำก็เป็นยังคงเป็นแบรนด์ Cooler Master อยู่นะครับตัวนี้เป็น Master Liquid 360L Core White นะครับจากแบรนด์ Cooler Master เป็นชุดน้ำปิด 3 ตอน 310 มม.ระบายความร้อนให้กับ CPU i7 14700 ซึ่งตัวเนี้ยเราเคยใช้ Cinebench ในการโหลด CPU 100 กับชุดน้ำกับซิงค์มาหลายตัวแล้วเนาะเรารู้ว่า มันไม่สามารถที่จะใช้ sink เดิมได้แน่ๆนะครับไม่ควรอย่างยิ่งซึ่งถ้ามันโหลด100อ่ะยังไงก็ไม่รอดนะครับแต่สุดท้าย100 องศาเครื่องไม่ได้ดับหรือว่าอะไรนะมันก็จะตัดการทำงานของตัวของ CPU ลงเพื่อให้อุณหภูมิ CPU เย็นลงนั่นเองนะครับอันนี้เผื่อหลายคนกลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าทางที่ดีก็จำเป็นต้องมีชุดน้ำแน่ๆสำหรับ i7 Gen 14 ต่อมาสายถักนี่จำเป็นไหม
จำเป็นสวยนะ
จำเป็นสวยนะไม่มีก็ไม่สวยไงอันนี้คือความจำเป็นนี่ก็แล้วแต่คนไปแล้วกันอะอันนี้ก็เป็นสายถักสีขาวนะครับเป็นชุดก็มี24 พินไฟเลี้ยง CPU ไฟเลี้ยงการ์ดจออ้าวซื้อไม่คุ้มเลยนะ
เออว่ะ
เครื่องนี้เท่าที่เห็นก็จะได้ใช้แค่ไฟเลี้ยงบอร์ด24 พินกับไฟเลี้ยง CPU ที่จะได้ใช้สายถักเพราะว่าตัวสายไฟเลี้ยงการ์ดจอของกล่องสายถักเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าสุดท้ายก็น่าจะเป็นตัวเคสนี่แหละนะครับที่เป็นเคสที่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เห็นมานานมากคือแบบว่าคิดถึงมากคือสงสัยมากเอ้าทำไม
แต่ตอนมันออกก็ออกรัวๆนะ
ใช่แต่ตอนมันออกคือแบบถี่มากตุ๊บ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  แต่วันนี้พามาดูเคสก่อนแล้วกันนะก่อนจะไปประกอบอันนี้เป็นเคสที่ใครที่ชอบเคสทรงตู้ปลาน่าจะชอบนี่คือ XIGMATEK CUBI นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเคสตัวนี้มีดีแค่หน้าตาหรือเปล่า นี่สังเกตดูความหนาของแผ่นดูที่หนาจริงหนาแบบ นี่ไม่ใช่แบบเป้งๆนะครับซึ่งถ้าแบบ1,000 2,000เนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้แน่ๆแหละอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมเหล็กแผ่นหนาๆเลยตรงเนี้ย แต่เสียงมันอาจจะเป้งๆหน่อยนะมันไม่ได้เป็นแบบเหล็กชิ้นเดียวไงมันเป็นต่อเหล็กมาต่อแบบใช้หมุดอย่างเงี้ยส่วนกระจกก็เปิดได้เลยนะฮะ ค่อนข้างแน่นนะนี่กระจกก็หนาก็นี่แหละเหตุผลของความหนักของมันก็คือวัสดุที่หนากว่าปกตินั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็แถมยังมีพัดลมเคสติดมาให้ถึง6ตัวด้วยกันตรงนี้1 2 3 4 5แล้วก็6ด้านหลังนะครับรวมกันเป็น6ตัวทั้งหมดเอาอากาศเข้า3ตัวนะครับก็คือด้านล่างเอาอากาศเข้า3ตัวเข้าเข้าเข้าแล้วก็ออกออกออกแล้วก็ที่เราจะใส่เพิ่มไปก็มีของชุดน้ำนะครับที่เป็นตัว Cooler Master หม้อน้ำจะอยู่ด้านบนแล้วก็ถัดมาก็เป็นพัดลมเนาะมันก็จะเป็นการเอาอากาศออกก็ถือว่าเป็นการโฟลอากาศที่ดีด้านล่างนี้เขาถอดได้ด้วยนะถ้าสมมุติว่าจะเอาพัดลมไปไว้ด้านล่างนะแต่ว่าถ้าไว้เหมือนจะไว้ได้แค่2ตัว
นี่ใส่การ์ดจอแนวตั้งได้ด้วย
ใส่การ์ดจอแนวตั้งได้ใช่แต่ว่าไม่มีตัว riser มาให้ต้องซื้อเองประมาณ 2,000 แล้วก็ตัวนี้เขาทำมารองรับ3สล็อต1 2 3 ใส่ 4090 ได้เพราะว่าตัวสล็อตเนี่ยของ 4090 เนี่ยกินไป3ช่องอ่ะแต่ว่า อ๋อใช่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 ลืมไปเลยเนี่ยปกติคือเคสอื่นไม่มีไงแต่ว่าอันเนี้ยตัว XIGMATEK CUBI เนี่ยเขามีตัว Controller Hub มาให้ แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วย สามารถกดเปลี่ยนไฟได้ผ่านรีโมทนะครับ อันนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะสำหรับตัวรีโมทก็มานี่รีโมท1ตัวสีขาวด้วยสกรีน Xigmatek แล้วก็มี Controller Hub 1ตัวสีขาวนะครับซึ่งมันสามารถกดผ่านตัว Hub ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือสงสัยมานานแล้วนะว่ามันจะไปกดยังไงอ่ะ อันนี้สงสัยจริงๆหรือว่าเราโง่มานานหรือว่าอะไรหรือว่ามีวิธีที่จะเอา controller ออกมาไว้ข้างนอก แต่ว่ามันจะคือเหรอ เออ มันอยู่ในเคสก็น่าจะ work กว่านะ เพราะว่ามันจะได้ดูไม่เทอะทะไม่เกะกะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าบอกว่าไปเทียบกับแบรนด์ Hyte นะครับที่เป็นตัว Hyte Y60 นะครับ ถ้าถามว่าวัสดุเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้ๆเคียงกันแต่ Hyte Y60 เขามีสาย riser ที่เอามาใส่การ์ดจอแนวตั้ง แน่นอนถ้าซื้อ Hyte Y60 จะได้ใส่การ์ดจอแนวตั้งอย่างเดียวนะ ก็คือไม่สามารถใส่การ์ดจอแนวนี้ปกติได้นะครับ แล้วก็ Hyte Y60 มีพัดลมมาให้ 3 ตัว ถ้าจำไม่ผิดมีด้านล่าง 2 ตัว แล้วก็ตรงนี้ 1 ตัว ซึ่งมันก็จะไม่ได้พัดลม ARGB แบบนี้ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็สุดท้ายที่งบประมาณ แน่นอนถ้าใครมีงบเยอะก็คงไปเลือก Hyte แล้วก็ซื้อพัดลมเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเงินเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ 4,000 กว่าบาทก็คือได้พัดลมจบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มอะไรประมาณนั้น ลองเลือกดูกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูช่างประกอบกันนะครับ ออกมาเป็นยังไงไปดูกันไป เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับเครื่องนี้ของเรา 84,900 เป็นไง สวยไหม อันนี้คือเป็นค้ำการ์ดจอที่การ์ดจอมีมาให้ อันนี้ขึ้นอยู่ว่าจะใช้ไหม แต่ว่าใช้ก็ดีนะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ยการ์ดจอมันจะตกลงมานิดนึง เพราะว่าการ์ดจอเขาตัวค่อนข้างใหญ่เนาะสำหรับ Ti Super แล้วก็จะมีที่บอกไปสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยง PCIe Gen 5 ATX 3.0 ที่เป็นของ Power Supply 600 วัตต์นะครับเส้นเดียว 600 วัตต์นี่คือโหดมากนะครับแล้วก็เผื่อใครกังวลว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าซื้อ power ตรงนี้แล้วถ้าการ์ดจอไม่ได้เป็นแบบนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเขามีมาให้ 2 แบบก็คือเลือกใช้ได้ power สามารถถอดสลับสายได้ว่าจะใช้สายแบบไหนใช้สายอะไรบ้าง ถ้าสายไหนไม่ได้ใช้ก็อาจจะถอดเก็บไว้ในกล่อง ชุดน้ำ Cooler Master นะครับก็จะถูกติดตั้งไว้ด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดู อันนี้จะเป็นแบบเปิดแบบสไลด์ นี่ฟ้าบอ่ะนี่อันนี้คือหม้อน้ำแล้วก็ด้านใต้ของหม้อน้ำที่ทุกคนเห็นอยู่ในเคสอ่ะก็คือพัดลมหม้อน้ำนะครับมีหน้าที่เป่าความร้อนของหม้อน้ำออกไปข้างนอกเคสนั่นเอง แล้วก็รวมถึงอากาศภายในเคสด้วยที่นำออกไปนอกเคสนะครับก็ประมาณนี้เป็นชุดน้ำจากแบรนด์ Cooler Master นะครับก็เป็นชุดน้ำที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นตัวเคสนี่แหละที่เป็นจากแบรนด์ XIGMATEK นะครับเป็น XIGMATEK CUBI เป็นทรงตู้ปลาที่มีกระจก 1 ชิ้น 2 ชิ้น แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ชิ้นเป็น 3 ชิ้นนี่ครับสีขาวสวยมาก ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ใครที่อยากจัดตามอยากปรับเปลี่ยน Spec เพิ่มเติมตรงไหนก็ลองแจ้งเข้ามาได้นะครับก็ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยนะครับในราคา 80,000 รวม Windows 11 Pro นะครับ 84,990 นะครับ รวมจะส่งฟรีทั่วประเทศของมหิมือหนึ่งทุกชิ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยนะฮะ หรือใครที่ต้องใช้ใบกำกับภาษีนะครับ ออฟฟิศ หจก บจก หรือว่าบุคคลธรรมดาก็ตามที่ต้องใช้ VAT ก็สามารถขอใบกำกับภาษีได้เต็มเลยโดยที่ไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม BONMECOM2 ไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน BONMECOM2 ไว้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนกับเครื่องนี้ BONMECOM2 จัดให้ผม